สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานะอาบัสุขุสุคนบัสมองสุบอนเนาะ พบพอกันอีกแล้วกับจองน้องเดือนพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาออกมากินข้าวแรงอยู่หน้าออกมานอนหน้านะพี่น้องไปกินหลายมื้อเลยแต่ว่ามื้อนี้ฮะก็ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง เอาขาวติ๊บนี่คือบ่เอาไป ไฟโคมแต่ไฟโคมพี่น้องเอ้ย ลูกก็นอนเดี๋ยวลูกตื่นลูกก็หายพี่น้องพาเอากินข้าวเฮาก็ได้ สิกินข้าวพี่น้อง เมนูของเฮามื้อนี้ก็มี มีหยังแหน่บ่าวบุญเพ็ง
ป่นปลาทู แล้วก็หน่อไม้นาง อะไรนี่พี่น้อง
กำลังกิน เมนูของเฮาก็มี
ไม่ได้กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาทู แล้วก็มีมะแข้ง
เอาง่ายตอนมื้อเนาะ ของบ้านเฮา
มีหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นางขาวกับนางดำนางดำนางขาวนี่
อืม
มีผักกะหล่ำ หัวปลาทูของโปรดซับปุนาพี่น้องเอ้ย ป่นแล้วก็เอาหัวมันไว้กิน แล้วก็เฮาก็สิกินข้าวบัดนี้ กล้วยลูกไปนำกินข้าวไปนำพี่น้องเอ้ย พระบริษัทประคมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ
หิวข้าวแห้งพี่น้อง กินข้าวแพ้ตั้งแต่สิบโมง
บ่บุญเพ็งหิวข้าวแห้งเพิ่นว่า อยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย
ขอจับก่อน
ก็สิมันมืดในอากาศร้อนร้อนโพดโพว่าร้อน
หน่อไม้นางขาว ยามนี้ก็พอได้กินอยู่หน่อไม้พี่น้องบ่อึดปานใด
อืมพอได้กินอยู่ โพดโพเนาะร้อนแต่โอ้ยลำบาก อันเวลาแบตเบิดกับพี่น้องเอ้ย ก็ต้องอดเอา กลางเว้นนะจังมาสากอยู่บ้าน เพราะว่า อยู่หน้ามีไฟฟ้าเนาะ เฮ้ยอันราคาอัน ก็ห้องอิหยัง แผ่นหยังก็ ที่เขาตากแดดอ่านนะไต่เป็นหลอดไฟนะ
พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์ ราคาประมาณสามพันกว่าบาทเนาะ ก็ ห้าก็ว่าสินอนหน้าเบิดปีปีนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาแล้วเลยสิได้เขาเป็นนอนบ้าน กะพังเบิ่งเขาได้เงินเฮาก็สิซื้อพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าอยู่แบบนี้ก็เวลาลูกลูกนะใครใครแต่เวลานอนหลับ ถ้าลูกตื่นแล้วมันหาย สบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง ป่นปลาทูอุ้ยหน่อไม้นางขาวพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ปลามีปลา
ปากกัดเนาะ
หัวบานขนาด เลยแค่มือจางป่นปลาทู
อืม ไม่ใช่คลิปอะไรเนาะ
แช่เป็นแบบพี่น้อง
ไม่ใช่คลิปรอ คลิปลูกโดด ปลาทู ช่องโตพี่น้อง
ป่นปลาทูสองตัว
สู่มาตุนไว้ว่าเปิดป่นเนาะ กินไหนได้เถอะ
ปลาทูกับเป็นปลาทูเวียดพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็น
ถ้าเป็นปลาทูไทยนั้น
เอามาจะเบียดบ่
ปลาทูไทยนั้น ไม่ซื้อกินหรอก มันแพง
มันเป็นอะไร
นี่จองโต
มันต่างมันมันต่างกันบ่
แม่นปลาทูไทยกับสเกตดีกว่า ปลาทูเวียดสิ โลหนึ่งนั้นห้าสิบบาทพี่น้อง ปลาทูไทยก็เป็นที่คล้ายเป็นอัน
คือไทย
จากกล่องโฟมเหรอ สองตัว
แต่อยู่ไทยยังแพงเนาะปลาทู
อืม
อัน สองโต๊ะคู่หนึ่งเขาขายเป็นคู่เนาะ
อืม
คู่ละห้าหกสิบบาท
ชมแบบปลาทูเลยเนาะพี่น้องปลาสองตัว
แล้วให้โลหนึ่งห้าสิบบาทเนาะ
อืม
ถ้าเขาจะเอามาจะใช้แล้วเขาก็บ่จัก
ลืม ลืมผักบัวมา
ไปพี่น้องเบิ่ง วิถีชีวิตบ้านนาเนาะ ยังไม่ได้กินข้าว กินข้าวแรง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่า มันหาอยู่หน้าเป็นอย่างไรเนาะ เฮากัน ถ้าได้เงินก็ เฮาสิซื้ออัน พลังงานแสงอาทิตย์มาใส่พี่น้องเลย ประมาณ สามพัน บาทเนี่ย
ผมบอกขักอะไรเนาะ อยากกินอยากได้อยากลองหมักมะละเลย
กินมาละ
อยากลอง
เดี๋ยวนะสิบอัน มาละเลยใหญ่นะพี่น้องจะสับแคนเลยเนาะ เกิดมาในชีวิตไม่เคยกินแต่เสือแต่เขากินหัวมันขมหรือมันหวาน
มากินเป็นแสบเนาะ
อืม มันกินก็เปิดประตูบ้านเฮาจะว่าแซ่บ
หวานคักไหม ตบอยู่จืด มันกับบัวขาวมันโผล่จากดินเลยเนาะ มัน น้ำมันนี่นี่ น้ำมันขาวเลย ปอกเรียบร้อยน้ำมันขาวเลย มันพันธุ์ผลจากดินผลน้อยเดียวนะพี่น้อง หวาน ผมเคยกินชิหูเนาะรสชาติเป็นยังไง
กล้วยลูกพี่น้องเลย
รสชาติมันแบบ <coughs> หายังเทียบเท่าไม่ได้เลยนะจ๊ะเนาะ น้ำมันหาเรื่องแบบปี แล้วเสียงมันก็ได้เพียงก็ทำไม
ไม่ทั้งน้องไม้ไผ่บ้าน น้องไม้ไผ่ป่าน้องไม้สังไผ่ พ่อใหญ่เป็นปลูกไว้พี่น้องเลย เมิดคักเนาะ มาแจ้งเลย พาเอากินหน่อยจังหน่อยพี่น้องเลย วันน้องดาตื่นมาเพิ่นเห็นมันมืดแล้วเพิ่นสิหาย
อีกเมื่อนั่งข้าวพี่น้องบัดนี้ นอนใหญ่ๆ เบิ่งเนื้อพี่น้อง หากก็ชิ้นไก่ สีกโลดพี่น้อง บอนแซ่บสุดก็คือบอนนี่แหละบ่าวเพื่อนหมักนะ นี่ นี่ แซ่บสุดบอน ตุ๋ยลงไปใส่เย็น ป่น กิน ใส่มือเขาเรียกใส่มือเนาะพี่น้อง มันแซ่บ มือเขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วก่อนกินข้าวเนาะ อืมเนาะ ผมเหนื่อย ผมแข็ง มีหน่อไม้ตัวนี้จะไม่อยากจับพี่น้อง มันแตกต่างกัน
ไม่อยากแก่เนาะ
แก่แต่ว่ามันยังหวานอยู่เด้ ผู้ที่เขียวผู้ที่เขียวหวานนะพี่น้องผู้ที่ยำหวาน หน่อไม้ตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะเหมือนหน่อไม้ปลูก อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆเนาะแบบ แบบอันนี้ก็แบบ ไม่ปลูกอีกแบบหนึงนะ แบบน้ำไม่เลี้ยงน้องเด้ แทบอยู่ยามบ่มี น้ำไม่เลี้ยงน้องก่อน สู่น้ำไม้ไฟป่าไปละ จับผักพี่น้องเขาจนเบิด เขาเรียบเงินกินท้องคนพี่น้องเบิดเขา แทบผักอะไร
บัดนี้ก็คือ แค่หัวพี่น้องเอ้ย ของหมักกับปูน่าแค่หัว
เราแค่ตำลัง
กินน้ำซะก่อน
อันนี้เขาไม่ยังติดหนึ่งให้มีอยู่ แหบห้างฮะ เขากันสะญี่ปุ่นไปทุก เสียดายพี่น้องเว้นเนี่ย เราเพียงประจักอัน เราไปหน้าเป็นอันเป็นกระดาไว้ ที่หาโตในของ ผมเพียงเห็นแล้วหัว ที่กินจนเบิดบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตำบ่ใส่ป่นอันนี้ถ้ามันได้ใส่ป่นนี่ยังคัก
เอาแมงดาไว้กับ
เอาเพิ่มคักอีกก่อนอันเพิ่มข้าวอีกก่อนพี่น้อง
เอาแมงดาไว้บาบุญเพ่งหลักกินพี่น้องเอ้ย พี่น้องถ้าเราคลิปนี้จะได้ล่าเลยเด้อ สปุยนาสิไปแค่หัวปลาทูพี่น้องเลย <laughs> พอดีค่ะมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้องเดือนในเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ พอกันคลิปหน้ากับสบายดีบ่สุขุสุคน
สบายดีเด้อพี่น้อง